อีกเหตุการณ์ สมมติว่าสถานที่นี้ เป็นเมืองบาดาลนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบและ ชมศิลปินฝ่ายชายอีกท่านหนึ่งครับ พบกับพระเอกบ้านจำปารอ พระเอกมนเสก หลานชายของพระเอกมนตรีมนรัก ทายาทดาวตลกมนตรา พี่ชายดาวตลกน้องเต๋า และติดตามไปด้วย พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว พระเอกน้องเอสเพชรดารา พระเอกน้องปาร์คหรือน้องยอดรักอเนกลาภเนี่ยครับ คืนนี้อาจจะออกดึกไปหน่อยครับ พร้อมด้วยพระเอกน้องบอลบ้านสามบอ เนี่ยครับ และติดตามไปด้วยศิลปิน ฝ่ายหญิงในทีมงาน เนี่ยครับชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง น้องแนนนะครับ น้องแป้งและน้องเจ้าขา สมมติว่าเมืองนี้เป็นเมืองบาดาลนะครับพี่น้อง
พระผู้เป็นหลัก นาคราช เรามีอำนาจ เป็นผู้นำ ปกครองตำแหน่งเจ้าแห่งสายน้ำ ประทับอยู่ ในธรรมสถาน
บุตรของนาคา นามข้านาคิน เกิดอยู่ ในถิ่นท้องที่ รวมพวกรวมพ้อง ทั้งน้องและพี่ฝีมือก็ดี ทุกด้าน
ผู้มีเชา ตัวเราผู้ชง ก็มั่นคง เข้มแข็ง มีอิทธิฤทธิ์ ดวงจิตรุนแรงสร้างเรื่องแผงแผง เลิกผ่าน
นั่งที่ผืนน้ำแห่งนี้ ยังมี น
คีผู้ขนอง เรายังเป็นหนุ่มผู้น้อง เริ่มคึกขนอง เรานั้น มายึดวิถี ของธรรม เพราะเราอยู่ ในถ้ำบาดาล
ถวายบังคมเสด็จพ่อด้วยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระพุทธเจ้าค่ะ เจริญสุขเถอะลูก
ลูกมา
ขอลากันสักนิดหนึ่งครับขอบคุณ
ครับ
ร้องกลอนซะหน่อยแม่ ร้องกลอนหน่อย
สำหรับรางวัลนะครับ
โอ้ย
ไม่สวยไม่ใส่ได้แซ่บ
โอ้ย เนี่ย
นี่ นางแบบแม่จ๋า สวยเหมือนน้องเก้าขาเยี่ยมแซ่บกระนำหน้ากระนำนี่
ครับ
ลิเกเซฟแอบเป็นเมียเกสอนราม
ขอลากันนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับ
เมียเกศสอนรามซะด้วย
ครับ
เอารางวัลริมนู้นนะครับด้านหน้าเวทีฝั่งนู้นนะครับเอาน้องเอ็นรับรางวัลด้านนี้ด้วยลูก
บ้านยานะ ครับ
ขอได้นิดครับ
ให้แต่งเป็นพญานาคแต่งหน้าซะเป็นแมวเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณทางด้านรางวัลออนไลน์ด้วยครับที่มอบให้กับพระเอกน้องเอ็กซ์ของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
ครับ
เอาเชิญน้องเจ้าขาครับ หมุนตัวไปด้วยปิ๊บเฮ้ย
ครับ
ยัง ยังไม่ลืมเต้นแขกเลยนะ
ฝากนะครับ
ครับ
เอาขอบคุณขอบคุณนะครับ ศิลปินเรายังออกไม่หมดครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับติดตามชมการแสดงกันไปเรื่อยเลยครับ เอาด้านหน้าเวทีครับรางวัลใครครับด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับด้านหน้าเวทีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ไอ้ที่ไม่ได้ก็นั่งเป็นสิงโตหินไปเลยครับ ว่าอะไรนะไอ้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลน้ำใจนะครับ ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับด้วยความรักนะครับ
โอ้ย
ที่มอบให้กับศิลปินเราทุกคนนะครับก็ต้องขอกลับขอบคุณฝากด้วยครับคืนวันพรุ่งนี้นะครับ พบกับทีมงานของดวงแก้วนะครับที่วัดจำปาครับ
แล้วสอนรามอ่ะ
สอนรามเล่นวัดพระนอน จะนอนไหนแล้วก็นอนไปใครบ้านมัน
ไม่เอาไม่เอาเลย ทิ้งเลย
โควิดมานี่นอนกันเป็นเดือน
อย่าลืมพรุ่งนี้นะครับ เหลืออีกคืนนะครับ กักไว้พรุ่งนี้ด้วย
โอ้พรุ่งนี้น้องบอลมาเล่น
ครับ
อ่าทีนี้
เขาหาหรือมาเอง
เพลงบ้านสามบอนะครับบิ๊กเบลบอล น้องน้ำเพชรด้วยนะครับมาดู
เขาหาเขาหา
ฮะ
เขาหา
ฮะ
ไม่ต้องพูด
เขาหา
มาสามบอนี่หาสามคนเลยเหรอ
ไม่เขาหาให้เบล แล้วก็แถมมาหน่อย
แกนี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เจ้าขา เจ้าค่ะ
ครับ
เอาน้องเจ้าขามาด้านนี้ครับนี่ได้เพราะหมุนตัวแล้วหมุนตัวไหน ขอบคุณนะครับ
พวกเราทั้งหมด เป็นนาคราช อาศัยอยู่ที่ท้องบาดาลแห่งนี้ พวกเจ้าทั้งหมดนี้ คือลูกของพ่อเพราะฉะนั้นแล้ว จงรักกันให้มากที่สุด ที่สำคัญเลยหน้าที่ของพวกเจ้าก็คือช่วยพ่อดูแลปากป่องช่องบาดาล ไม่ให้มีสิ่งใดเล็ดลอดเข้ามาได้ หากแม้ว่าวันใดวันหนึ่ง มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาภายในท้องบาดาลของเรา ก็จะเกิดอาเพศขึ้นพวกเจ้าจำใส่ใจเอาไว้ให้ดีนะลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะ กระหม่อมชั้นผู้ชง ตั้งใจทำหน้าที่มาดีตลอด จะมีอยู่เพียงบางคนเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะ ในเวลาเวรยามของตัวเอง ชอบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเสียมากกว่าพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ วันนี้กระหม่อมนอนเต็มที่เลยกระหม่อมจะดูแลปากป่องช่องบาดาลให้ดีที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเสด็จพ่อเก้าหม่อมฉันก็จะทำให้เต็มที่ไม่ให้เสด็จพ่อผิดหวังเลยพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก พวกเจ้าต้องรักกันเอาไว้ให้มากๆเข้าใจหรือเปล่า
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคงได้เวลาแล้ว ที่พ่อจะต้องไปบำเพ็ญศีลภาวนา ตามที่พ่อทำเป็นประจำมาทุกปี เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจงแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และถึงเวลาเมื่อไหร่ค่อยกลับมาพบกันลูกพ่อ
รับได้เก้าพะยะค่ะ
เออเอยน้อมคำนับ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เอยรับอาสา จากสมเด็จ พระบิดา ไม่ช้าที ไปก่อนนะ
เชิญท่านพี่
และ แล้วทั้งสามก็แยกย้ายขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลมอบให้กับน้องเจ้าขานะครับ
เป็นคำสั่งก็ต้องทำตามหน้าที่
จะไม่อยู่ช้าขอบ่งชี้ ตามพี่ ชาย
ไปท่านพี่
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ หลังจากที่แสงโสมถูกลิษยา ผลักร่างตกสู่ท้องทะเล น้ำก็พัดพาร่างของเธอมาติดอยู่ที่ ปากป่อง ช่องบาดาลครับ นางจะตายหรือไม่ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
นี่เขาเป็นใคร อย่างไรนี่ ใต้สายวารีมีนวลนาง จะช่วยเหลือ ดังใจหวัง นางเอาไว้ แม่นางเดี๋ยว ตื่นตื่น แม่นางตื่นก่อนตื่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 น
โอ๊ย
ตายหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย
เดี๋ยว เฮ้ย
แสงส่อง รู้สึกตัว รู้สึกตัว คอยลืมตา ที่ใดนะ
ยังไม่ตายด้วย
แห่ง นี้เอ่ยเป็นที่ใด เลี้ยวซ้ายและขวา และขวา ข้าตกใจ
ไม่ต้องกลัว
เอนี่เขา เป็นใคร เอ่ยแปลกใจจริง
ไม่ต้องกลัวข้า
เสด็จพ่อเสด็จแม่
น่าสงสาร เป็นมนุษย์ซะด้วย ไม่ต้องกลัว
จะทำอะไรของฉันเนี่ยฮะ ตายแล้ว
นี่ ข้าเป็นคนมาช่วยเจ้า
เป็นคนมาช่วย
เจ้าไม่ต้องกลัวข้าเลย ข้าน่ะ ให้นามว่านาคิน และเจ้าล่ะนามใด
หม่อมฉันมีชื่อว่าแสงโสมไหมคะ
แสงโสมเอ๊ะ ว่ายน้ำไป
ฮะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ขอบคุณนะครับสำหรับพลังรางวัลนะครับ
หยอกหยอก
เป็นมุกจากอ่างทองครับ
ใช่
แป๊กเลย
มามามา แล้วตกมาได้ยังไงเนี่ย
แล้วที่นี่คือโอ้ย ที่ไหนเราไปคะ
ใต้บาดาล
บาดาล
ถูกต้อง
ตายแล้ว เออ
เจ้านะพัดตกมาได้ยังไง
ขอเดชะเพคะคือว่าหม่อมฉันแสงโสม ถูกพี่สาวแท้ๆของหม่อมฉันที่ชื่อวริษยา เขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเพคะ
พี่สาวของเจ้าแท้ๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วเพคะ
โอ้โห ช่างใจร้ายใจดำนักข้าเห็นหน้าเจ้าครั้งแรกน่ะเจ้าน่ะน่ารักมากๆเลย แล้วข้าน่ะก็อยากจะช่วยเจ้าด้วย เอางี้แต่ข้าไม่รู้ว่าจะช่วยได้ยังไงเลย ต้องพาไปหาเสด็จพ่อ ให้เสด็จพ่อเป็นคนช่วย
จริงเหรอเพคะ
ไป ไปกับข้า
ช้าก่อนท่านพี่ รอรอรอ พี่นาคิน
ฮะ
วันนี้แอบพาตัวอะไรเข้ามาในปากปล่องช่องบาดาลอีกแล้ว เปลี่ยนมาไม่ซ้ำชนิดเลยนะท่านพี่
มนุษย์
มนุษย์
อืมเนี่ย ไม่ใช่
ท่านพี่ ในบาดาลของเรา ไม่เคยมีมนุษย์คนไหน ผ่านเข้ามาได้ แล้วนางเข้ามาได้ยังไงแล้วท่านพี่กำลังจะพานางไปไหน
ไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อน่ะ
ขอบคุณมนุษย์
จะพาไปขึ้นเฝ้า
ใช่
พอดีเลยตอนนี้เป็นเวลาเวรยามของท่านพี่ท่านพี่ยังไม่หมดหน้าที่ ดูหน้าปากป่องไปเดี๋ยวแม่นางมนุษย์คนนี้ ข้าพาแม่นางไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อเอง
ไม่ได้ พี่เป็นคนเจอพี่ต้องเป็นคนพาเขาไปอีกไม่นานก็จะเป็นเวรของเจ้าแล้วเจ้าอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวพี่รีบไปรีบมา
ท่านพี่ แต่น้องชอบอ่ะ
ฮะแย่ บ่อย
ก็น้องมันไม่เคยมีมนุษย์ลงมาและสวยซะด้วย
สวย
โอ้โหแล้วขนตาล่างเป็นประกายเลยอย่างเงี้ย
โอ้โหสเปคเลย ตานิดเดียว
หยุดว่าหนู
ขอ
ไม่ให้
เอา ขอดีๆเนี่ย
จะบ้าได้ไงเขาหนีร้อนมาเพิ่งเย็นมาขอกันแบบนี้พี่ไม่ให้
หัวเงี้ยเหรอ
ไป
ถ้าไม่ให้ งั้นเรามาสู้กัน ถ้าใครชนะได้นางมนุษย์คนนี้ไป มา
มึงท้าสู้เลยเหรอ
เออ มาสู้แย่งผู้หญิงน่ะ
สู้ก็สู้วะ
มา
ระวังนะเบคะ
ใจเย็นไว้มา
ขนาดจะสู้มึงยังห่วงผู้หญิงเลยเหรอ
ประคองไว้
มาเข้ามา
เอาละครับพี่น้องต้องมาท้อกันเอง
เฮ้ย
หยุดอยู่นี่นะ
ใครจะเป็นคนตัดสินครับ
นาคินผู้ชง
พ่อ
ไปเล่นสเก็ตต่อพี่เดี๋ยวพี่พาเล่น
เฮ้ย อะไร
พาน้องไปเล่น
มึงมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
พาน้องไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต
ไม่ต้อง โอ้ยวิ่งได้สองก้าวจะไปชวนเขา ไปแล้วผู้ชายเขาดึงไปไม่ปัดไม่ป้องอ่ะ
ปัดแล้ว
ปัดอะไรล่ะ
ก็บอกว่าปัดแล้วไง
ปัดยังไง อะไรโอ้โหมึงก็
อย่าว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเป็นพระเอก
เหรอ
ใช่
นั่งใกล้ๆพี่นั่งใกล้พี่
เนี่ยแซวตลอด
คะ
บอยเขาเรียก
เป็นไรจ๊ะอ๋อ
อะไร
พาน้องไปรับรางวัล
ไม่ต้องมายุ่งอะ
ขอบคุณพี่หมีนะคะ
เรื่องน้องเขา หายจะ หลายกลุ่มป่วนปั่นป่วนอีกมึงอะ
ขอเดชะเสด็จพ่อ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น
นั่งนั่งนั่ง
เจ้าทั้งสองคนจะได้ทะเลาะกัน
ทำไมพระเจ้าค่ะ
พ่อจะฟังความทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเจ้าเป็นลูกรักพ่อ มาใกล้ๆพ่อลูก
โอ้โหนี่
โอ้โห
โอ้ฉันเนี่ยลูกรักอยู่แล้วมีอะไรเราคุยกันตลอดอยู่แล้วท่านพ่อ
เสด็จพ่อ เอา เรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้พ่อฟังสิลูก
ให้กระหม่อมเล่า
ใช่
แต่เรียกเขาลูกรัก กระหม่อมนะไปเจอมนุษย์ผู้นี้เขาพลัดตกมายังปากป่องช่องบาดาลแล้วกระหม่อมนะอยากจะช่วยเหลือเขาก็เลยจะพามาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อแต่มันมาถึงไม่ฟังเหตุผลจะมาขอผู้หญิงคนนี้ไปกระหม่อมไม่ยกให้ไม่ท้ากระหม่อมสู้วะเจ้าค่ะ
ลูกรักพ่อ เป็นความจริงนั่นเหรอเราต่อ
ก็อย่างที่เสด็จพ่อเห็นเลยพอสู้มาเสร็จถ้าไม่ใช่เสด็จพ่อนะกระหม่อมต้องเสียแน่อะไรของมึงวะ ไปไกลๆ
เป็นห่วงน้องประคองไง
เรียบร้อย ลูกรักกูปูมาได้ดีเล่นไม่ได้แล้ว มึงนี่ขัดทุกอย่าง มุกก็ขัด ในไลน์กลุ่มมึงก็ขัดเขาไปทั่ว
บ่นอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็น
กูไม่ไหวจะห้ามพี่มึงแล้วเนี่ย
เอ้า เรามาลูก เรื่องเป็นไง เออมึงลูกรักกู
นึกจะให้เล่ามึงก็เล่า นี่เกจินตนาการจินตนาการจริงๆเนาะ ก็เนี่ยเสด็จพ่อก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยโอ้แล้วนั่งใกล้ชิดด้วยเนี่ยอย่าไปนั่งใกล้มัน
ทำไมอ่ะ
โอ้ยนี่ใครใกล้ไม่ได้เลย เผลอแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยว
เนาะ
นี่เจ้าทั้งสองคน
มาเสด็จพ่อ
พ่อน่ะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น ผู้หญิงคนนี้น่ะเขาเป็นมนุษย์ แต่ว่าตกมาที่ท้องบาดาลของเรา แต่ว่ายังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็แสดงว่านางมนุษย์คนนี้น่ะยังไม่ถึงคาดข่าวตายแต่ที่สำคัญเลย หากว่านางคนนี้น่ะ อยู่ที่ท้องบาดาลของเรา ก็จะเกิดขึ้นแต่อาเพศ พวกเจ้าทั้งหมดเนี่ยก็จะทะเลาะกันเสียเปล่าๆนะลูก
เสด็จพ่อ
แม่นางคนนี้เนี่ยเขามีเนื้อคู่อยู่แล้วเป็นพระคู่มั่นอยู่ที่เมืองมนุษย์
เอ้า
เจ้ามีคู่หมั้นแล้วเหรอ
เพคะ
บนเมืองมนุษย์อะ
เพคะ
เอางี้ได้ไหม เจ้าขึ้นไปแล้วไปถอนมั่นเลยได้ไหม
ไม่ได้สิเพคะ
โอ้พี่แล้วอยู่ที่นี่เลย
ไม่ได้
ให้ไปเลิกอย่างเงี้ย กี่คนกี่คนง่ายเขาไปเลิกมา พอเขาเลิกมามึงก็มาเลิกเขาอีกที
แล้ว เนี่ย <laughs> แล้วพระองค์ท่านพอจะมีหนทาง พาหม่อมฉันแสงโสมกลับเข้ามายังเมืองมนุษย์จะได้ไหมเพคะ
ได้สิแม่นาง เราต้องพาแม่นางน่ะ
เสด็จพ่อเสด็จพ่อ
ขึ้นไปส่งในเมืองมนุษย์อยู่แล้ว
เรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงเลย ถ้าจะพานางกลับไปส่งเนี่ย นางลงมาอาจจะมีปาฏิหาริย์ทำให้นางรอดตายแต่ถ้านางจะกลับขึ้นไป แค่พ้นปากป่องช่องบาดาลของเราออกไปนางก็ตายตั้งแต่ใต้น้ำเลยพระเจ้าค่ะ
ใช่เพี่เสด็จพ่อ
มันมีวิธีลูกพ่อ วิธีที่พ่อพูดถึงก็คือจะต้องพานางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
เสด็จพ่อ เจ้าของฉันอาสาพานางไปอาบเองพี่ค่ะ
อะไรวะ
ไม่เกี่ยวเลย
ก็ไปพานางไปอาบน้ำยาวาดยาไง
ไม่ได้เจอกระหม่อมเป็นคนเจอกระหม่อมต้องเป็นคนพาไปพระเจ้าค่ะ
อืม
ไม่ได้
พ่อ
เจ้าทั้งสองคนพานางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำไม่ได้ เพราะว่าภายในจิตใจของเจ้าทั้งสองคนยังไม่บริสุทธิ์พอลูก
เสด็จพ่อแต่หนูยังเล็กนะพี่ค่ะ
โอ้ยตัวยังเล็ก
หนูยังเล็กอ่ะ หนูยังไม่รู้นิติภาวะเลย
โอ้ยพูดอะไรอ่ะ
พูดยังไม่ถูกเลย
ขอเดชะเสด็จพ่อ ในฐานะที่ผู้ชงนั้นเป็นลูกรักของเสด็จพ่อ การพาแม่นางไปอาบน้ำว่านยาในครั้งนี้ ผู้ชงจะขอเป็นผู้อาสาเสียงหล่อ
ใครใครเขาบอกมาว่ามันหล่อเนี่ย
ชอบชมตัวเอง
เออเป็นพระเอกนะเออ
อย่าขัดสิ
เออ
เอาต่อเลย
กระหม่อมฉันจะอาสา พาแม่นางคนนี้ไปอาบน้ำว่านยาเองพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องทำเสียงหล่อหรอกลูก เพราะว่าเจ้าเองก็พานางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาไม่ได้
เพราะเหตุใดกันเสด็จพ่อ
จะดัดเสียง
เพราะภายในจิตใจของเจ้ายังมีกิเลสและตัณหาอยู่นะลูก
เสด็จพ่อ
อย่างนี้ที่เราสวดมงคลครอบจักรวาลก็ใช้ไม่ได้ผล อุตส่าห์ใส่ชุดขาวแล้วนะ
ขอบทั้งโลกก็ไม่ผ่านนะ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉัน
ขอเวลาสักครู่นะครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เบื่อหรือไงเนี่ยเดินทั้งคืนเลย ดูอย่างพี่นี่
ขอบคุณพี่พึ่งนะคะ
เดินรอบเดียวก็พอแล้ว
แต่พวงขนาดมึงกูก็พอ
ผมนึกว่าแบงค์ห้าสิบ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ คนนู้นก็ไปไม่ได้ ท่านพี่นาคินก็ไปไม่ได้ กระหม่อมฉันก็ไปไม่ได้ มีกิเลสและตัณหา แล้วในปากป่องช่องบาดาลของเรา ใครกันหรือพระเจ้าค่ะ ที่ไม่มีกิเลสตัณหา และพาแม่นางไปอาบน้ำว่านยาได้
ใช่พี่ค่ะฝ่าบาท
โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรวะ เฮ้ย ร้อนเอง ตัวอะไรวะ
ไปพุทธเจ้าค่ะ พาไปก็พาไป
คือ คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
แต่พ่อจะพานางไป
พ่อเหมาะสมที่สุด เพราะว่าพ่อเนี่ยมีจิตใจที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้ว เหมาะสมที่จะพานางมนุษย์คนนี้ ไปอาบน้ำว่านยา นะ แม่นาง
เพคะ เพคะ
บอกกับข้าพเจ้ามาสิ ว่าอยากจะขึ้นไปเมืองมนุษย์หรือไม่
หม่อมฉันอยากไปแล้วเพคะ
ถ้าอยากไป มา ตามพี่มา
เฮ้ย ตามพ่อมา
ไปดีๆนะ ระวังตัวด้วย
ไม่มาส่งเหรอ
จงฟังสักนิด
ไปส่งไม่ได้หรอก
คิดหน่อยเถอะนะนะนางเอกในตาเป็นสี เจ้าจะมีรักได้ แต่ดูกันให้ดีๆ จงฟังว่าที่ชักจู
ไม่คิดอะไรเลยเนี่ย
ง
อยากบอกคนดี
ไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
ว่าพี่เสียดายพ่อเขาใจร้ายเรียกร้องไม่ต้องกลัวตกเป็นข่าวที่จะเฝ้าประคองที่รักเองนั่นเหมือนน้องเหมือนนุ่ง น้องนุ่งพี่ไม่คิด
แล้วถ้าน้องไม่นุ่งอ่ะ
อันนั้นมันก็น่าคิด
เฮ้ย
ไม่ได้
อ่าเคิร์ฟเคิร์ฟมันต้องเป็นมุกอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
มันเป็นมุกมันเป็นมุกเฉย
น้องปาก็อด หมดยันน้องเอ็ด น้องปา ก็อด หมดยันน้องเอ็ด เพราะสุดท้ายแล้วเสร็จมนเสก ให้ค่าจ้างมาเท่าไหร่วะกดได้เลย คงไม่ดี พิงนางเอกความรัก เล็กๆไม่รุ่ง
พี่จะรอคอยปล่อยจะรักใคร
ๆเหรอ
หาอายุ ที่มันไกล อยู่ใกล้กัน
เอาซะแหละ ปอย
จ้า
อยากได้เซิร์ฟสเก็ตไหม
ทำไม
คุยกับพี่เขาแป๊บเดียว
ทำไม
เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวพี่พา มา มานั่งตรงนี้อย่าไปนั่งใกล้มันนั่งเออนั่ง
พี่บอกได้เลยไม่เคยดื้อรั้น พี่นี้ รักมันไม่มุ่ง
ขนาดมองขนาดนี้ยังไม่หยุดเลย
แบ่งบ้างเถอะ นะ กี่คนกี่ <laughs> พูดอะไร
สวยไม่แบ่ง
อ๋อ
พี่เอพี่ป้า คงยากจะเปลี่ยนเพราะเขานั้นเซียนจีบสาว อีกทั้งพี่บอลคงกะล่อน ไม่เบา กลัวเรื่องจะยาวจะยุ่ง วัยรุ่นแล้วไหล มากมายความลับ ปอยขอ อยู่กับ คุณลุง
โอ้โห อาจารย์เลยล่ะ
ไอ้คนไม่เลิกอ่ะนะ
มีเสยผมด้วย
โอ้แหมภูมิใจด้วย
เชิญพี่ไป
ไป
ไม่ได้เลย
ไปเลยไปเลย